สวัสดีพี่น้องชาวโลกทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก สถานโลกนั่นเองนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาเปิดไพ่ของคนเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่ยี่สิบ ถึง วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ มาดูนะครับ หนทางชีวิต ผมลิขิตให้ฉันเดิน ฉันหลงละเลงจะเดินหลงทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะคนเกิดวันจันทร์นะครับ สามถ้วย โอ้ยตามที่ดีวิวอีก หืนนะเนี่ยออกแนวหืนหืนนะ <laughs> ออกแนวกามเดือดนะ ถ้าทางความรักจะมีปัญหา มีเดอะซันด้วย นั่นไง หญิงมาแล้วสอง อืม อ่าอ่า อ่า <coughs> มีแววที่จะจบความสัมพันธ์ Devil The Sun Temperance Hangman แล้วก็ High Priestess โอ้โห เล่นสักครึ่งหนึ่งเลยห้าตัว เป็นไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ก็จะส่งผลกับชีวิตเยอะไม่ว่าจะด้านไหนด้านหนึ่ง อยู่ที่ความหมายของไพ่ด้วยนะครับอย่าง Devil เนี่ย โกงเท่านั้นไม่โกง ตายเหนื่อยตายไม่โกงไม่เอาตัวรอดนี่เหนื่อยตายนะครับ หรือจะเป็นคน ส่วนประกอบของคนขี้โกงก็ได้นะครับ The Sun คือไพ่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ได้รับการยอมรับ หรือว่าเออนี้แหละใช่แล้ว <laughs> ที่หามา High Priestess High Priestess ก็ อะไรอ่ะ ไพ่หมอดู เออไพ่หมอดู แต่เป็นไพ่หมอดูตัวที่สองรองจาก Magician นะครับ เพราะฉะนั้นความคิดคุกรุ่นเต็มหัวไปหมด อารมณ์ดีนาทีเดียว เปลี่ยนอารมณ์ได้ทุก หนึ่งหนึ่ง สองถึงสามวิก็เปลี่ยนได้ อืม Temperance เป็นไพ่ของการจักจรที่ไปจรลงเท้าอยู่ไม่สุขไปนู่นไปนี่ตลอด เดินทางตลอด มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายอยู่ตลอด Hanged Man เป็นไพ่ของการสูญเสีย ไพ่ที่ร้ายที่สุดในสำรับนะครับ ก็เสียของรัก ถ้าสมมุติอยู่เนี่ย แถวนอกคือหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเรียกแถวนอกนะครับ ถ้าเรื่องสุขภาพอาจจะได้รับข่าว ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติผู้ยงผู้ใหญ่ที่เจ็บเจ็บป่วยอยู่ครับมีแววสูงนะครับถึงขั้นวิกฤต ถึงบางคนจะไม่มีอะไรส่อนะครับแต่ถ้าแฮงค์แมนมาเนี่ย มันจะมาโดยที่ไม่บอกมันจะจู่โจมเรา นะครับ มันจะบุกตีเลยนะครับ เรื่องการงานนะครับดูนะครับมันไม่มีไพ่งานแต่มีไพ่ใหญ่ขึ้นตั้งห้าใบเพราะฉะนั้นคุณมีโชคเรื่องการงานอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เปิด โต๊ะบอลโต๊ะเถื่อนโต๊ะหวยโต๊ะแชร์ การพนันจะออนลงออนไลน์ได้หมดอะเปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านเหล้า คาราโอเกะ เปิดซ่องไปเลยยังได้ ขายของเถื่อนของหนีภาษี ของที่มันมืดมืดอ่ะไม่เท่าแล้วขึ้น Devil อ่ะมันมันมันเกินเท่าแล้วอืม The Sun ทำได้ทุกอย่างให้พีทนี่ อยู่ที่คุณทำอาชีพอะไรคุณเป็นดีไซเนอร์เป็นนักออกแบบเป็นนักบวช อ่าเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นนางบงนางแบบเป็นนักร้องนัก วาดรูปศิลปงศิลปินใช่หมด Temperance คือดวงจรทำงานไม่อยู่กับที่ทำงานติดกับน้ำใกล้แหล่งธรรมชาติหรือทำอาชีพเกี่ยวกับน้ำไปเลยนะครับส่วน Hanged Man เนี่ยก็อาชีพที่ คนส่วนใหญ่เขาไม่ปรารถนาจะทำครับต่อให้เงินดีแค่ไหนเช่น เก็บขยะสูบส้วม หาของเก่าขาย เป็นจารชนนักสืบสายลับเป็นสัปปะรงสัปปะเลอนี่ใช่หมด Hanged Man นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงานอ่ะผมว่ามันมีแนวโน้มในทางที่ดีให้แต่ให้ระวังไว้นะครับว่า ใครจะเข้ามาร่วมทุนร่วมหุ้นหรือว่า จะมาขอความช่วยเหลือนะครับก็ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ที่โกงถ้าคุณไม่ชิงลงมือโกงมันก่อนมันจะโกงคุณตลบหลังแน่ๆนะครับเรื่องเงินนะครับไว้ใจไม่ได้ครับถึงจะมีเก้าเหรียญเก้าเหรียญก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่เรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ได้นะครับ อืม ผู้หญิงจะตกเป็น อ่า เสียเปรียบผู้ชายนะครับ เก้าเหรียญถ้าค้นหาความรักนะครับ เรื่องงานไม่มีปัญหา เรื่องเงินการเงินยังเต็งมืออยู่ แต่ไม่ถึงกับหมดนะครับ เรื่องของความรักนี่แหละ ปัญหาใหญ่เนี่ย อ่ะ ผู้หญิงนั่งก้มหน้า แฟนแอบคบชู้ก็ใช่ ผู้ชายมีหญิงเข้ามาตอมเพียบเลยก็ใช่ โปรดอย่าได้หื่นกระหายนะครับ ไม่งั้นจบนะครับ เนี่ยหญิงยั่วนี่ขาวอวบ นี่ผอมเพรียวสูงระหงเป็นนางแบบ ไอ้นี่ไฮโซไฮซออะไรเนี่ย อืม ขาวโบ๊ะกันหมดเลย ใครจะไปอดใจได้ สามถ้วย ในที่นี้ไม่น่าจะเป็นความรักแท้เจอคู่ชีวิตคู่รักกัน เพราะมีเดวิลเข้ามาเนี่ย แสดงว่าจะเริ่มสามคนผัวเมียแล้ว หายนะนะครับ มีแววอกหักสูง มีแววถูกทิ้งสูงนะครับ นึกว่าผู้หญิงผู้ชาย ที่ถูกทิ้งถูกหมังเมินไม่เอาแล้ว คือมันเจอใหม่แน่นอน มันจะเจอใหม่แน่นอน นี่แอบซุกแล้ว เริ่มแอบซุกนิดๆหน่อยๆแล้ว ผู้หญิงในมุมมืด ไม่แสดงตนนะ เพราะนั้นเรื่องความรักเป็นเรื่องอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันคุยกันดีๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ ใช้ไอ้นี่อย่างเดียว <laughs> กล่อมอยู่ ก็ไม่เสมอไปนะครับสำหรับทุกคน เรื่องสุขภาพก็ช่องท้องมดลูกเนี่ยสองใบเนี้ย เกี่ยวกับเครื่องเพศอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเพศของท่านอ่ะว่าผู้หญิงผู้ชายเป็นได้ทั้งคู่เนี่ย นะครับ อ่ะนะครับ ความรัก จริงๆอ่ะมันมีไพ่เดอะซันอ่ะมันดีอยู่แล้วนะหรืออาจคุณจะไปเจอคนที่ดีแล้วคิดว่าดีกว่าดีกว่าคนเก่าที่คุณคบอยู่มันก็ดูจะไม่ยุติธรรมนะครับ เพราะว่าคนเก่ามันรู้จักกันมานานอยู่กันมานานมันก็อย่างว่าแหละครับ ไม่ได้ฮิต เหมือนของตายอ่ะไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเพราะนั้นเมื่อคุณเปิดใจรับคนใหม่เข้ามา มันก็คือการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่า เออไอหมอนี่เอออีน้องคนนี้มัน อ่ามันไม่เหมือนของกูเลยมันดีกว่ามันมันดีกว่าทุกเรื่องครับคนใหม่มันน่าติดตามนะครับเพราะฉะนั้นนะความรักมันดีอยู่แล้วอย่าทะลึ่งครับอย่าทะลึ่ง เดี๋ยวจะซวยครับ อย่างร้ายแรงเลยนะครับอันในที่นี้ผมให้ห่วงเรื่องสุขภาพมากๆนะครับสุขภาพรองมาก็ความรักนะครับมันส่อแววไม่ดีนะครับมีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงแน่ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเป็นได้ทั้งหมดอะไรที่ไม่เกิดมันก็เกิดได้หมดนะครับ อ่ะนี่คือไพ่นะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ก็ให้กระชับได้ใจความนะครับวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆจะพูดเยอะอยู่แล้วล่ะ <laughs> พูดมาก แต่ไพ่มันออกมามัน เรียกว่าวิเคราะห์หรือคาดการณ์ไปได้แม่นๆนะครับหกดาบนี่คือเป็นตัวช่วยนะครับตัวช่วยหมายถึงว่าปัญหามันรุมเร้าคุณอ่ะคุณก็ รีบชิ่งซะ นะครับ ออกไป จาก ไอ้วงจรปัญหามันซะไปหาที่พักผ่อนไปหาที่หย่อนใจอะไรคุณสบายใจเดี๋ยวกลับมาปัญหามันจะหายมันไปเองนะครับเหมือนว่ามัน ปัญหาคนอื่นอ่ะมันกำลังจะลากเข้าเราเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับก็ เอาตัวรอดด้วยการ หลบมันไปซะไม่ได้เรียกว่าการหนีปัญหานะครับคือหลบนะครับเรารู้ว่าเราแก้ไม่ได้แน่แล้วรู้ว่ามันจะ ลากเราไปยำด้วยแน่ๆเราไม่เอาเราถอยนะครับเป็นถ้วยสถานการณ์ไม่บวกไม่ลบขึ้นอยู่คุณตอนนี้มีไพ่ใหญ่มาประกบเนี่ย เป็น ไพ่ในด้านร้ายนะครับด้านในด้านร้ายนะครับ ระวังเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวนะ ตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับเสียทั้งเงินถึงถูกข่มขืนยังได้เนี่ยไอ้สองใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็ดูข่มขืนได้ทั้งนั้นแหละ ตีหัวลากเข้าห้อง <laughs> ให้พึงระวังนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกไหมอืม ไม่มีอะไรถามใช่ไหมครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับ อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับจนถึงวันที่เอ่อ ใช่สิที่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบยี่สิบหกมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้นะครับก็ทุกท่านมีความสุขพบแต่ความสำเร็จพบแต่ความสมหวังในสิ่งที่ท่านต้องการ นะครับ ปัญหามันมีให้แก้ไม่ได้มีให้ก้มนะครับ ปัญหาทำให้ชีวิตยุ่งยากเพราะฉะนั้นรีบดีดปัญหาออกไปนะครับ อย่าเรื่องคบชู้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย ไพ่แห่งนี้ถึงขั้นติดคุกนะครับระวังเรื่องคดีความนะครับอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง หยุดไว้ก่อนนะครับ ขอให้ให้พบกับความสมหวังนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนิ้วน้อยๆของท่านช่วยจิ้มให้ผมหน่อยครับติดตามมาเยอะๆนะครับ มีอะไรดีๆเราอยู่ข้างหน้าเยอะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็พอสำหรับคำนี้ก็คนนี้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ กดไลค์ผมด้วยนะ ติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณครับ